ของผู้ใด บ่เกี่ยวกัน แต่ว่าก็ โอ้ อาจจะมีอีหลีตัว บาปกรรมอาจจะมีอีหลี เห็น เนาะ เว้ากาอย่าไป โอ้ บ่ได้ มันจะติดนี่ มันจะติดนี่ ว่าบ่ได้ <laughs> มันจะติดนี่ เพราะว่ามันเสียหายอีหลี พวก อันนี้ พวก หยัง ก็พญาแถน มีอีหลีพญาแถน หัวน้อย แต่โตใหญ่ โตบักเริ่มเพีย แต่หัวน้อยๆ ตอน ก็เลยไพแสนหัวน้อยโตใหญ่แล้ว เอิ้นนี่ โอ้ย ไอ้เฮ็ดอีหลีอะ คันพวกที่มาทำลายเฮานี่ โอ้ เฮ็ดอีหลีอะ เฮ็ดอีหลีว่ะ ให้ร้ายเฮาคักเด้ พระบางองค์ คันผู้ใดให้ร้าย คันมันสิร้ายใส่เฮา เขาเจ้าสิลงมา มีสอง ลงมาเฮา หัวน้อยๆ ตัวบักใหญ่ โอ้ย เป็นอีหลีว่ะ พี่น้อง อย่าประมาทเด้อ อย่าประมาทเด้อ เป็นอีหลี เห็นล่ะ เอาไว้แท้ <laughs> ไม่ได้เป็นอย่างอื่นก็บ่จัก แต่ว่าเป็นแท้ 2 เดือนนั่นแหล้ว เรียบร้อยเลย หัวน้อยๆ ตัวบักใหญ่ตัว โอ้ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยเห็น ถามหาอยู่ ถามพวกป่ามหาพรหม เอาปู่แถนไปไหนก็บ่เห็นลงมาว่า เพิ่นฮู้อยู่ เพิ่นเห็นอยู่ เพิ่นฮู้อยู่จังซี้ จักสิจริงบ่จริง คันว่าบ่จริงก็ชุดก่อนนั้นได้ผล นี่แหละ ได้ผลอีหลี ว่าบ่เป็นตาประมาทเด้ แต่ว่าหลวงตาบ่ค่อยประมาทเด้ ยามมื้อแลงสิบ่ขาดเด้ ว่า ผมท่านเฒ่าขายเหล้าแทนมา ขายเส้นแทนหลวงปู่พวกมิ่ง ฮู้เสื้อศาสตร์ที่บุคคลบุญพันมาก ปากผู้ฮอยบ่ฮอยผู้ช่วยเยอะ ที่ยาผู้ทำมีน้ำเพิ่น น้ำเพิ่นแผ่น น้ำรีมันสุกเด้อ ผมรักสมจิต พระประกาศเด้อ ขอหังคาจากเทพประทนไทย อันอยู่ในธรรมตามประเภทศูนย์ ขาเส้นแทนหลวงปู่พวกมิ่ง ฮู้เสื้อศาสตร์ที่บุคคลบุญพันมาก ปากผู้ฮอยบ่ฮอยผู้ช่วยเยอะ ที่ยาผู้ทำมีน้ำเพิ่นเอาเพิ่นแผ่น น้ำรีมันสุกเด้อ ผมรักสมจิตสองอย่าง โอ้ เก่งดี เก่งดี แต่ว่าบ่ขาด ว่าบ่ขาดจักเทื่อ เพิ่นช่วยอีหลีอะ ช่วยอีหลีอะ ได้ผลอีหลีเด้ บ่แม่นได้ผลเล่นๆ เด้ นี่ล่ะ แต่ว่าคันมีลูกมีหลาน บวชใหม่เด้อ บวชเก่าบ่เอา บวช กำลังสิบวช หรือบวชแล้ว เรียนหนังสือ เรียนไปฮอด ถ้าเบกทำโทก็ใส่บ่ได้ดอก ใส่บ่เป็น มหาหกประโยคอยู่ที่บ้านโรงหัน สวนเฮาขนาดเด้เพราะว่าแค่บ้านย่องเฮาเด้ เป็นไดวะหลวงพ่อนั่นหลวงพ่อนี่คือ เด่นฮอดทำไดวะพูดแล้วล่ะ บอกว่าท้ายแล้วบ่สน เอาทำไหนเข้ามาฮอดบ้านหูจักก็ บอกเลยเท่านึงบ้านนี่ลูกผมก็ได้มาหาสี่ประโยคพุ่น ยังว่าเป็นจังซี่ว่าซั่น พอมาหาหกประโยคก็เช่น หก แต่ก็บ่มีคำตอบคือเขา พอดีมากัน คือโพดแท้ละวะในใจได้แต่ประปาก เข้าไปเท่านั้นแล้วบัตรเคยอยู่ได้รถ8 ปีอยู่หั่น นั่งกันนั่งปรับลงบ่กราบแล้วท่านอาจารย์ อยู่เย็นเป็นสุขอยู่บ่วะ อยู่เป็นสุขอยู่หลวงพ่อว่าซั่นอันนี้หลวงพ่อเป็นแม่นอาจารย์ หลวงพ่อเรียนได้เรียนบ่ โอ้ยบ่ได้เรียนแต่ทางได้อ่านมาซั่นดอก ฟังสิล่ะบ่ได้เรียนหยังโอ้ยบ่มีหยังวะ หลวงพ่อได้ทำได้บ่ได้ทำใจวะบอกสิแล้วทำใจวะ เอาเดี๋ยวเขาทำใจ ขันติ โสรจะ เดี๋ยวดอก ผมได้อันนี้วะ บางทีแหละ ก็ปาก ป้าได้ไปเอาพัดยศออกมาบัด ผ้าคลุมโอผ้าสีเหลืองคลุมไว้อย่างดี ยังได้อาจารย์ พัดยศเลยโหได้ป.6 ดีวะได้ป.6 เลย ก็เลยว่าโอ้ ผ้าเหลืองนี่ สกปรกไว้ว่าจะดกเพราะว่า สกปรกไว้ว่าจะได้ว่าสกปรกก็มุมก็มาวะ ไม่ยังสะอาดว่าผ้าขาวว่าสะอาดดี มันมีกับมุมก็เมาไว้ บ่ปาก แล้วผ้ามาห่อไว้เสร็จแล้ว อ่างพันยศ <laughs> ถ้าเขารู้จักมีบ่มี ไม่อาจารย์ว่า โอ้เรียนสูงเนาะวะ เรียนปีละ14 15 ปีแล้วเด้อโอ้ หล่นเนาะช่วยได้วะ โอ้ฮอดป.6 ไว้ว่าซั่น6กะ1 2 3 4 6 6 ปี ปีโทเอก3 ปีเป็น7-8 ปีได้แล้วว่าซั่น อาจารย์ว่าจะเรียนไม่ให้ยังแล้ววะ จุดเธอเลยเว้ย เอาเลยเพราะว่าข้อยก็เรียนสูงแต่เจ้าของบ่เปิดเผย บ่ไปอาหางบ่บวช ข้อยเรียนมูลตัวข้อยจบมูลตัว แต่ว่าฝ่ายธรรมก็ถูกทำโทษแต่ว่าข้อยท้าพิสูจน์แล้ว เรียนเมียอาจารย์วะ <laughs> ก็ปฏิญาณก็ปฏิญาณได้บัด อายเด้ บ่ปาก เบิ่งแต่พัดยศรวยรวยเบิ่ง พัดยศกับป.6 จะไม่ให้หยังอาจารย์วะ ปากบ่ได้แล้ว ปากบ่ได้ ปากบ่ได้ก็บ่ถามต่อ ก็เลยบอกอย่างเงินไป บาดนี้ แกก็สิคิดออกตัว หลวงพ่อ เรียนทำใจครับจะทำใจอาจารย์ว่าอยากให้ข้อยเอิ้นอยากให้หลวงพ่อเอิ้นมาหาบ่เอิ้น ถ้าบ่ถูกเด้ สลายภาษีของคนอื่น ดูถูกคนอื่นบ่ให้เกียรติคนอื่น เป็นอาบัติบ่ ว่าสินำไปมันย่านแล้วอายหลาย เพราะว่าซุมื้อนี้ย่างกายย่างกายไปสิก็ได้ล่ะ ได้เพียงได้ ใบว่าด่างจังซี่ว่าต่างตัวไปขี้ตัวจังว่าประคำว่า พี่หลอกอยู่ในบ้านแล้วตัวการคนบ่มี นั่นแหละข้อยก็เลยบ่ย่าน ซุมื้อนี้ ข้อยก็ เรียนจบทำโททำเอกก็อันเดียวกัน ทำตีพี่มันอยู่พุ่นไปอยู่มูลพุ่นคนมูลแตกเด้ รอหยังข้อยรู้จักเขาภาษานกพุ่นตัวแต่ว่าข้อยบ่คุยซื่อ <laughs> ภาษานกภาษาสามตัว มามันอ้าปากกันวางในข้อยรู้จักเบิ่นเลยแต่ว่าข้อยบ่คุย ข้อยมีบทตัว แต่อาจารย์นั่นว่ามาอยู่บ่ได้แล้ว อยู่บ่ได้แต่บ้านตรงหันเที่ยวข้อยไปอยู่เด้อบ่ตองข้อยเป็นพระธุดงค์ ข้อยธุดงค์อย่างเดียว เพราะป่าปฏิบัติธรรมอย่างเดียวพระพุทธเจ้าสอนไว้ พระพุทธเจ้ามีวัดบ่หมู่เจ้าว่าบ่มี หมู่เจ้าบ่ต้องตอบหรอกหมู่เจ้าบ่เรียนบ่มีวัด คือต้นไม้เป็นวัด บิณฑบาตเป็นวัด คนต้นไม้เป็นวัด เพิ่นว่าจั่งซี้บ่วันเนาะ แต่ว่ากะ ผู้บ่เรียนบ่รู้แหละเนาะ มันมีประโยชน์หลาย พี่น้อง หนึ่ง ฮู้ จักขุสัมผัส สอง โสตสัมผัส ได้สองอย่างก็พอแล้ว เอิ้นว่าอนุกรรมฐานฌาน เอิ้นว่าได้ฌานแล้ว คันว่าฌานนี่ แต่ว่าบ่เว้าดอกความแปลมันก็บ่เว้า มันคือเว้า มันคือมักใจไปสูง <laughs> นั่นแหละ แล้ว อนุกรรมฐานพอแล้ว เขาสิฮู้ ว่า กินทานไปเนี่ย เมื่อเราคนตายไปเนี่ย มีเท่าไหร่ก็หอบทานหมดได้บ่ อันนี้ข้อยฮู้ดี แต่ข้อยก็บ่บอก บ่ปาก คือว่ามันบ่ได้ มันเป็นหยังก็บ่ได้ มันได้เอาไปไว้ไส เนี่ยข้อยจ่ออยู่เด้ ข้อยจ่ออยู่เด้ จังว่าผีบ่ยอมให้ข้อยจับจักผีเลย ญาติเปรตเฮา เพิ่นผีเขาเครียดตัว <coughs> ญาติเปรต เขาว่าโรคเปรตเนี่ย โรคกันลับๆอยู่เด้ คนโรคเปรต เบิ่งแม่บ่เจ้าไปดี สีน้ำก็ค่อยเราได้เนี่ย เบิ่งเนี่ย เสียงจาดจาดบ่โลด โอ้ กูเป็นประสาทบ่นอนฟัง แต่ว่าแต่เจ้าของเป็นประสาทหลายเขาว่า <laughs> นี่ล่ะ ข้อยก็เลยบ่สามารถที่บ่ละเอียด พระพุทธเจ้าเพิ่นบัญญัติไว้ ให้ฮู้แต่เจ้าของ นี่แหละ ข้อยก็เลยบ่ปาก บ่ค่อยปากค่อยเว้าดอก ไปไสข้อยก็บ่ปากค่อยเว้าเด้ เพราะว่าคนบ่ บ่สอดหูสอดเห็นนะ คนจุเมอเนี่ยคันว่าเขาไปว่าเขาตัวซ้ำนะก็จะบอกว่าเขาตัว โฆษณาชวนเชื่อไปว่า มันก็เลยไปอยู่หัน ก็เลยวางเฉยเอ้าไปทำหน้าที่ของไผของมันทำไป ในที่ของเขาวางที่ก็ทำไปอย่างที่ ในของผู้นั้นผู้นั้นหน้าที่ไปได้ถึงบัดไปเลย บ่ก้าวก่ายสิทธิ์ของไผของไผสิทธิ์ไปสิทธิ์มันไปจะเด้ หลวงตาเป็นจันนี่แม่นาง หลวงตาเป็นจัน เจ้าทำถึกหรือผิดเรื่องของเจ้าเอง เจ้าที่เข้าใจความผิด หรือถูกเรื่องของเจ้าเอง แต่ว่าอย่าว่าเขาเข้าใจอยู่ใกล้ เขาจะใกล้ ก็กะ มีความคิดพอแก้ตัวได้อีกดีได้หรือ <laughs> ก็ก็พยานด้วยกัน ความรู้กันเต็มโตกันอันนี้เขาว่า ถ้าพิสูจน์ความรู้เจ้าของ เฮียนไปแล้วเฮียนไปเฮ็ดหยัง นี่แหละบ่นี่แหละ เฮียนไปเฮ็ดหยัง อยู่คนจนไม้นึงสัญญาดองดาบนเดานึงเฮียนมาเฮ็ดหยัง เห็นแล้วบ่ฮู้แล้วบ่พระพิสูจน์แล้วบ่ เรื่องพระพุทธเจ้าตัวที่แหละข้อยก็นำไปที่ข้อยถามข้อยเด้ก็บ่ถามอื่นเด้ มันก็เลยอันว่า ดี ดีหลีแล้วพี่น้องอย่าว่าบ่ดีเด้อ ดีดีเจ้าพี่หลีเด้ ดีคักอีหลี คงมีอยู่ รุ่นเดียวกันนี่ละ ซื้ออะไรเขาซื้อไป600ว่าจะหน่วยจากร้อย ก็ซื้อมาให้รุ่นเดียวกันนี่ละ แต่ว่า สงสัยอันนี้กินไฟอยู่เนี่ยอันเนี้ย เพราะว่าเขาปิดไว้แล้วมันแพบก็ขึ้นเนี่ยอันนี้กินไฟช็อตกับจัก โอ้ไปเอาน้ำมาสู่กินก่อน ลืมน้ำ
ผมบ่เป็นหยังครับปู่บ่เป็นหยังครับผม บ่เป็นหยังครับปู่
เห็นบ่
ครับนิมนต์ปู่เว้าสู่ฟังโลดเรื่องเล่าวที่
<laughs>
ไอ้ที่ไปพ้อไปเห็นครับผม
เราโลกใกล้ๆมอๆดอก
ครับผมครับนี่อยู่ครับผมครับ
ไปวันนึงเรื่องเอาน้ำแข็ง
ครับ
ไปบับบับ ไปบอกน้ำแข็งซ้ำ
ครับ
โอ้ย ฮ้อนดีๆ ฮ้อนจนว่ากินน้ำบ่ได้ ทั้งเที่ยก็ ฮ้อนหลายตอนบ่ายนี่ก็วาดฟาดกับบาดตัวน้ำแข็ง ปั่นจักรยานโอ้ยรอยขาหลาย คนกติวาละพางใดเคยขี่จักรยาน ว่าก็ตามแล้วเจ้าบ่พาคนไปเด้ ถ้าบุ้ยไปพาคนไปคนก็ เอาตัวรอดของเจ้าของเองแล้วนั่นแหละเนาะแม่นบ่ล่ะเอาตัวรอดเจ้าของแล้ว อัตหีแต่โนโรกโตนแล้ว เจ้าของซอยเจ้าของแล้วไปจังซั่น มุ้ยไผกล้าถามเลยล่ะ มิแต่ว่าอย่างมันโอ้บ่ปวดขาบ่ อายุหลายแล้ว ปวดเห็นไหนสู คันกูมอแต่ปวดขาอยู่ก็บ่ได้กินหยังแล้วจังซี่แหละ นั่นแหละยี่มัวแต่ปวดขาอย่างเดียวย่านเจ้าโตตายบ่ได้มีหยังแล้วจังซี่แหละ ฮะนี่แหละมาขายผมโม่อยู่อ่ะ คันวางใจกับแม่ที่ดีแล้ว ไป <laughs> ไป พวกยวน เขามาเทปูนนั่นเขาเลี้ยวเบิ่งว่าซั่น เขาถามว่าอายุเท่าไหร่ล่ะ บักอยู่หั่นบ่สิพวกเขาร้อยแล้วบ่ว่าซั่น โดนแล้วเด้ว่าซั่น พวกบักกะนั้นเว้าบักขายโม่อย่าง ที่บอกเขาร้อยอยู่บ่ว่าซั่นโอ้กล้าเยอะเพิ่นก็ขยันอยู่ ถามเพิ่นในแล้วเพิ่นว่าช่วยตัวเอง เพราะเพิ่นบ่มีผู้ใด ลูกหลานเพิ่นบ่มีบอกก็ถามมีเพิ่นบ่ว่าตา เขาแต่สิไปบ่ไปบ่เกี่ยว เพิ่นเฮ็ดจังไดอยู่ซั่น บ่ได้ยินว่าทุกอย่างแม่นของเพิ่นบัดนี้ล่ะว่าซั่น แต่ว่าลูกสาวเพิ่นนั่นที่อยู่นี่ล่ะอยู่ในบ้านนี่ล่ะเอาอาหารไป ให้แล้วก็แล้วนี่ล่ะบ่เห็นไปเที่ยวว่าซั่น เพิ่นเฮ็ดไหนเพิ่นสิบ่เฮ็ดกินบ่ว่าซั่น <laughs> นี่แหละมันก็ ดีก็ตามสังเกตเนาะ ตามฟังเบิ่ง พวกที่อยู่ในโลกลับ พวกเจ้า มโนวิญญาณ ชิวหาวิญญาณ ก็จะว่าดีกว่า ไปบิณฑบาต ก็เจ้าจะได้บุญนำเฮา ก็เจ้ามาใส่บาตรเมื่อเฮาบ่มีบุญ เป็นโตงได้บุญ แม่นรับหยังเฮารับกรรม ที่เท่านั้น รับกรรมแต่ว่าเฮาเล็งด้านนี้หากบ่ได้เอาเสมอเก่าแล้วเฮาบ่เล็งดอกจังบ่เซา ได้ยินเทพพระเจ้าเราที่ว่าเว้าอยู่สิดีแล้ว มุ้ยไผของบุญของบาป เจ้าของทำได้ได้จังซั่น บอกคนนั้นไปเห็นอยู่อันหน้าผมซีสั่น เขาเขียนไว้ฝันไปเด้อ โอ้ตัวบักใหญ่ ใหญ่เท่าห้องพี่ล่ะตัวบักใหญ่ เขียนไว้สีขาวเขาเฮ็ดอันเป็นปูนไว้ เขาได้เขียนไว้ตาไปเขาเขียนไว้ ยัง อาธานาริเขปานะโต วายโยพุทธคปิโตอาหารโตจาปีจิตโตกัมมโตสัตตะเววิธาเรดาวิปัสสติ เขาเขียนไว้ทองเอา ที่แรกทองจำบ่ได้พอดี กูจะขอก็ได้ว่าเห็นหมอตัวนึงอยู่ในหมอนจิตกับดอกไม้อยู่ในซองต้นดอกไม้กระดาษก็เลยประกาศลงถามที่ลูกว่าลูกมาทองได้ปั๊บ อาทาเดเกปะโตวาโยกวิโตหารโตจาปิชิโตกัปโตจตาเลดาวิปัสติ ทุกอย่างความดีจะเกิดจากของเอง ประสงค์เจ้าของประสงค์ซอยเจ้าของบริซอยผู้อื่น ผู้อยากซอยมาซอย บุญเป็นดวงใดบ่รู้ บาปเป็นดวงใด ก็บ่รู้แต่หากมี กรรมเป็นดวงใด กรรมสกากรรมทากรรมทายาตากรรมะอยู่ในกรรมปตู มันมีนี่แหละแต่ว่ากะ เขาอยู่พบวันนี้ เห็นอยู่นะพบสีสัน ก่อนคนที่ตาย ต้องปล่อยเขาพบสีสันก่อน ผู้ใด ที่พอไปตกนรก มันเป็นอย่างเดียวมันเป็นเกี่ยว กินชุดผล คัก อันนี้ก็คักนี่อีหนึ่งหยุดเทียนติดกันอยู่คนฝากทางเป็นครู ไปสอนหนังสือไปสอนนักเรียนอยู่ศรีวิไล ผัวมันจะพลเป็นผัวเป็นร้อยเอก เดี๋ยวนี้เป็นได้พันโทแล้วล่ะ แต่วันตาย จนลูกก็ได้ลูกเคยเลยเนาะ ไปเห็นมันอยู่ ท่านที่สอง ก็ไปเห็นมันโอ้ยมาอยู่ดีวันบวชแล้วไหม ก็ไปอีกอย่างมาอยู่นี่ว่าซั่น ก็เลยเลี้ยวกันโอ้ย อีนั่นนี่ตัวดีว่า ก็เลยลงไปฝันตี 1:20 พอดีสันยังหันแล้วอยู่วัดนี่ละบ่ทันออกป่าบ่ทันได้พอปีบ่ได้พอพรรษา ให้เข้าไปได้บ้าน ไปพอมันออกมาโอ้ยว่าซั่นง่วงนอนเดี๋ยวนี้ว่าซั่นเอาไปยังแล้ววะ โอ้ยพระครูเนาไปโรงพยาบาลมันไปยังมาปวดหัวว่าซั่น ก็เลยมาคิดถึงฝัน อีนี่บ่ยังดอก ตายแล้วว่าซั่นเนาะ บ่เศร้าเด้ แต่หากว่าเป็นอยู่หลายเดือน 3-4 เดือน 5 เดือน เขาว่าโรคเอดส์ แต่ว่าโรคกรรมมัน กรรมมาถึง กรรมสกากรรมตถากรรมทายถากรรมยุติถึงทีแล้ว กรรมพันธุกรรมติสารังกรรมีกวาปากังวาแต่สุติเนี่ยมาถึงแล้ว พอดีได้โดนตึกได้ตาย ตอนตายหัน ปฏิบัติอยู่ไสเนาะ ปฏิบัติอยู่ไกลเติบอยู่ แต่กี้ก็มีโทรศัพท์แต่ว่าคือสิบ่มีไฟ บ่มีข่าว ก็ได้บ่ปาก ตายไปเลย บาดนี้ เงินประกันมาได้ ประกันคุ้มได้ 400,000 บาทนี้เงินได้บาทได้เบื้องเอาไปสมทบเงินคู่ด้วยกันมารวมเป็นเงิน5-6 แสนมันว่าพรว่า เอาทานในพระเบิด บ่ได้ ก็เชียร์ก็ว่าบ่ได้ พอเข้าไปโอ้ย กูเอาไปอย่างบ่ได้ทานหลายเพียงว่าซั่น โอ้ยบ่พอรอลูกพี่ว่าซั่นดอก ขายหน้าจากแถวออกกาสิได้ไว้โอ้ บ่ไหวแล้วบ่มีผู้ซื้อว่าซั่น ใช่ใดคนจะได้บ่ยากวะ บ่ยากวะจะได้เขาว่าบ่ได้ผู้นั้นไปยืมเงินอยู่นำหมู่มันผู้ใดสิวิไลอยู่บ่ว่าซั่น ต่อเสียอาทิตย์ละเทื่อไปยืมเงินเขาให้บ่วะ ให้อยู่ว่าซั่น ให้ทางไปยืมอยู่เลยอันนั้นผลทานบ่ถึง อันมันสมมุติฝัน มันบ่คือจริงได้ว่าซั่นดอก จริงได้ว่าซั่น ห่วยโอ้ตอบยากจริงเฮ็ดจังได๋ว่าซั่นดอก เขาจะว่าเฮาไปหลอกเงินเขาเอาของเขา <coughs> มาเลยเลยน้อว่าซั่น อยากให้มันเช่าว่าซั่นไปยืมเงินเขาเป็นนี่อันพี่ต่อพี่ พี่กับคนเป็นหนี้ กันนี่เป็นหนี้บุญคุณเลยว่า <coughs> ระวังบุญคุณใส่บ่เบิดว่าซั่นดอกใส่บ่เป็น ก็เลยบอกวิธีทำการลองมึงดูว่าจะเฮ็ดบังสกุลไปหาเด้อวะ <coughs> เมื่อใดเมื่อใดเมื่อ วันพระเด้อว่าซั่นดอก ไปยามใดยามใดก็ได้ก็ไม่ได้คือใดป่านนี้พอดีเมื่อวันพระมาบัดนี้ เมื่อนั้นฝนตก ฝนตกเรียนบาดอีมันตายมาปีกายเนี่ย อีมันตายมาปีนี้แหละไปว่าหลวงตาว่าซั่น ไปปฏิบัติอยู่หั่นเด้ไปโดนวัดเก่า หนูจะได้มาหลายแท้ว่าซั่น บองโน่ว่าซั่นแลนขึ้นกกกับสายั่วยั่วพอ กกงาจำสาหายหายไปเลยมึงอย่าไปเฮ็ดอย่างมันเด้อ ไปเฮ็ดดอกว่าซั่นแล่นไปไหนมันบ่เข้าเขิงบ่ว่าบ่มีแต่เต้นขึ้นเขิงว่าซั่นเต้นเขิงกันต้นจันลงเงาจำสาขึ้นเงาจำสายั่วยั่วว่าซั่น เมื่อ14ค่ำ บ่ วันพระเข้ามามาที่กลางคืนมา14ค่ำแพทย์ประจำบนอยู่นี่เพราะว่า ไปหา พระท่านบางสกุลเด้ มือแรง มือแรงหมดยังไปเป็นกูมือจิบาครับ แพทย์เต้นดงเอาไปยังแพทย์ก็เต้นว่าหนูจะไหนมาหลายแต่ว่าซั่นเขาไปหยับไปแล้วมันกัดตีนเนี่ยว่าซั่นเนาะ โอ้หยับกับว่าท่านไม่ได้เต้นขวบว่าซั่นหลายหลายไปไหนวะ ว่าจะว่าเป็นแสนมันบอกว่าซั่น ไม่ได้ดูทองขาวว่ายุ่ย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  นะ เห็นกับตาแพทย์กับเมียไป เมียก็ไปบ่ได้ เมียไปบ่ได้เลยคาดหนู ยืนอยู่ที่ละ ข้อยก็ปฏิบัติอยู่กับพ่อเนี่ย ก็มานี่เขาก็มายืนอยู่แต่ว่าแพทย์คมยางไปพุ่น เพราะจะไปไต่เทียน ก็เลย บอกให้ฟังหนูทองขาวไปหากินฝนตกมันอยู่น้ำบนเนี่ย มันไม่บ่หากินมาแต่หรอกฝนตก